สวัสดีครับพี่เบิ้มคร
สัวัสดีครับผม
บ ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ
ครับผม
วันนี้ผมเขยอีสานใต้ก็อยู่กับพี่เบิ้มครับมาติดตามความฝันแนวทางตัวเลขของพี่เบิ้มในงวดของวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสิบแปดครับท่านผู้ชมวันนี้ตัวของพี่เบิ้มเองก็มาทำงานให้กับทางโรงเรียนเนาะ
ครับผม
ครับผมก็เลยเข้ามาขออนุญาต คุณครูแล้วก็มาถ่ายทำคลิป ของพี่เบิ้มภายในโรงเรียนเนาะ
ครับ
ครับมื้อนี้คุณครูให้เฮ็ดหยังครับพี่เบิ้มครับ
มื้อนี้คุณครูให้มาปรับที่ปรับหยังให้มันเสมอนะครับ แล้วก็ดันกองดินครับดันกองดิน
อืม ครับครับ ก็คือเสร็จหรือยังครับพี่เบิ้มครับ
นั่งนั่งอยู่ครับ
เหลืออยู่หน่อยหนึง
ครับนั่งอยู่ไหน
อ๋อครับครับช่วงนี้ก็คือช่วงพักเที่ยงพอดีเนาะ
ครับลองพัก
ครับครับโอเคครับพี่เบิ้มแล้วอ่า ในงวด นี่พี่เบิ้มฝันหรือเปล่าครับ
ครับฝันแล้วครับ
พี่เบิ้มฝันตั้งแต่มื้อใดครับผม
ฝันมือมือคืนว่านนี่ครับ
ก็เพิ่งฝันเนาะ
ครับ
ครับครับอ่า ช่วงนี้พี่เบิ้ม เข้าพรรษาเนาะ
ครับ
ก็คือบ่ได้กินเหล้าแล้ว
บ่ได้กินเหล้า
เลิกเหล้ามาจากเดือนแล้วนะครับ
สองเดือนแล้วครับ
สองเดือนแล้วเนาะ
ครับผม
ครับดีบ่พี่เบิ้มสุขภาพ
ก็ดีเลยแหละครับก็บ่คิดอยากได้เห็นหมู่นั่งกินอยู่กับเฉยเลยครับ
อ๋อ
ช่วงนี้กินแต่เอ็มร้อยกินกาแฟไปซั่นนะครับ
ครับครับดีแล้วครับพี่เบิ้มครับสุขภาพสิได้ดีขึ้นเนาะ
ครับ
ก็สิได้อยู่ดูแลลูกของตาของเพราะพี่เบิ้มมีลูกสองคนเนาะ
ครับผม
ครับสิได้อยู่กับเขาไปโดดๆครับครับผมก็เป็นกำลังใจให้ครับ
ครับ
ครับ อ่าเดี๋ยวให้พี่เบิ้มเว้าเรื่องเล่าความฝันให้อ่า เอฟ ซี ในช่องของเขยอีสานใต้ฟังแน่เนาะครับครับ
ครับผม
พี่เบิ้มฝันว่าจังไดครับผม
เอ่อฝันว่าไอ้ไปขอยืมรถเก๋งพ่อใหญ่หนึ่งอยู่เฮือนอยู่ใกล้ๆกันล่ะครับคนหูจักกันเนาะ
ครับ
ว่าพ่อใหญ่ไอ้ยืมรถไปเที่ยวสาวนี่นะว่าซั่นเพิ่นว่าว้าเพิ่นว่า ให้ยืมอยู่บ่เพิ่นว่ารถเก๋งยังใหม่ๆอยู่เพิ่นว่าถ้าไปเมาเหล้าเมาหยังเพิ่นว่าขี่รถเฮาไป ชนกันชนหยังเพิ่นว่าซวยเลยเด้เพิ่นไผสิซ่อมให้เฮาเพิ่นว่า
ครับ
เออบ่เมาดอกเลยบอกเพิ่นว่าไปคราวเดียวก็กลับมาว่าซั่น พอดีไปฮอดกับ ไปนั่งผู้เดียวดึกอยู่คาราโอเกะ <laughs> กินไปกินมามันนวดคือจังซิมาเมาหมดเรื่องมัน ขึ้นรถมามาฮอดเครื่องทางว่าสิเอารถมาส่งเพิ่น
ครับ
วูบข้าวเดียวลงรถลงตะข้อง <laughs> ต้นต้นไม้ยังว่าคนนาอยู่ก็บดควรไงกุบถีบด้วย
ครับ
โอ้ยว่าถอยขึ้นจนว่า ถอยขึ้นจนว่าไอ้ผู้ดีมีคนมามาอันนี้มาสุกซอยนะครับมาอยู่ซอย
ครับ
ที่หาคนค่อยกลับบ้านนี้ก็ แต่ว่ารถมันติดเครื่องได้อยู่นะครับแล่น มาสภาพมันควนมาเลย <laughs> เจ้าของรถมาเห็นป้าดที่โลรถกูไม่ไหมอยู่คนละ ปานเลยว่าสิบ่บ่เมาบ่ซนหนังมันได้เฮ็ดจังไดล่ะเพิ่นว่าไผเราสิซ่อมให้เพิ่นว่า จักแล้วรถเจ้าเจ้าก็ซ่อมเองที่ว่าไทยก็ออกคนละครึ่ง <laughs> โอ้ยต่อไปสิบ่ให้ยืมแล้วล่ะบาดนี้เพิ่นว่า
ครับ
ถ้าบ่จะเรียกกันดีๆบ่ให้ยืมได้เพิ่นว่าโอ้ตายตายเพิ่นเพิ่นบ่รู้บ่บ่ค้ำรถเพิ่นอยู่ <laughs> หน้าอยู่เขาเบิดเลย
ครับ
ก็คือสงสารเราอยู่ดอกก็ว่าตั้งใจอยู่มันผัดมันพลาดไปนะ
ครับ อ่าพี่เบิ้มฝันประมาณนี้บ่ครับ
ครับครับ
อ๋อ ฝันก็บ่ยาวปานใด
ครับ
อ่าก็คือฝันยืมรถคนข้างบ้านไปเที่ยว
ครับ ครับ
ครับ แล้วขากลับก็คือเกิดอุบัติเหตุในความฝัน
ครับ ในความฝัน
รถนี่ไปชนต้นไม้บ่ครับ
ครับต้นต้นใหม่
ก็คือพังเบิด
ข้างเงินเลย
อ๋อ แต่ก็ยังขับได้อยู่
ครับยังครับมาส่งเราหอดเฮือนได้อยู่
ครับครับ ในความฝันนี่เป็นรถป้ายแดงบ่ครับ
เป็นป้ายป้ายขาวครับ
อ๋อ ในความฝันก็คือเป็นรถอ่าป้ายขาวธรรมดา
ครับ
ไอ้รถคันนี้ในเรื่องจริงนี่ก็มีมีบ่ครับพี่เบิ้มครับ
มีมีครับรถไอ้ไอ้โตโยต้าไอ้ไอ้ ไอ้รุ่นยังล่ะรุ่นใหม่นะครับ
อืม
ไอ้ ของวีออสบ่บ่แม่นบ่แม่นวีออสใหม่ก็วีออสนะครับ
ครับครับ คือในเรื่องจริงนี่ก็มีรถคันนี้เนาะ
มีครับ
ครับครับแต่ในความฝันเนี่ยพี่เบิ้มได้ไปยืมรถเพิ่น
ครับ
ครับ อืมเพิ่นก็ให้ยืมเพิ่นก็ใจดีเนาะ
ครับ ครับ
ครับ อ่า ฝันว่าเจ้าของไปร้องคาราโอเกะอีก
ครับ <laughs> โอ้ยก็ยังหูมากันมาเอ๊ะก็ยังเศร้ากินเหล้ายังไปกินเหล้าอยู่คาราโอเกะอยู่
<laughs> ครับครับแล้วไอ้ทะเบียนรถพี่เบิ้มจำได้บ่ครับ
ครับจำได้ครับ
อ่าทะเบียนรถนี่พี่เบิ้มไปเบิ่งมาแล้วแม่นบ่ครับ
ครับเบิ้งแล้วครับ
อ๋อ
ครับหนึ่ง
ทะเบียน
หนึ่งสองเก้าครับ
หนึ่งสองเก้า
ครับ
ครับ มันมีแค่สามตัวแม่นบ่ครับพี่เบิ้ม
ครับ นี่แค่สามตัว
อ๋อครับ ทะเบียนรถหนึ่งสามเก้าครับ
หนึ่งสองหนึ่งสองเก้า
แล้ว เอ้ยหนึ่งหนึ่งสองเก้าครับ แล้วอ่าพี่เบิ้ม สิตีตัวเลขเพิ่มบ่ครับ หรือว่าเอาแค่นี้ครับ
ก็ ถ้าตีเพิ่มก็ตีลงก็เป็นหนึ่งหนึ่งไอ้สองแปดนะครับ
อ๋อ คือกันไว้
คือกันไว้ครับคือกันไว้
ครับ ก็คือตามที่พี่เบิ้มให้ผมเขียนนี่บ่ครับ
ครับผม
ครับ พี่เบิ้มยกตัวเลขให้ท่านผู้ชมเบิ่งหน่อยครับ ก็คือตามนี้เลยเนาะพี่เบิ้มเนาะ
ครับผม
นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือเลขของพี่เบิ้มเองครับอ่าทะเบียนรถก็คือหนึ่งสองเก้าครับ แล้วก็พี่เบิ้มบอกว่ากันไว้หน่อยก็คือหนึ่งสองแปดเพราะว่ารถมัน อ่า ตกลงไป
ครับ
ชนต้นไม้แล้วก็ตกลงไปในคลองใช่ไหมครับพี่เบิ้มแต่ก็ยังขับขึ้นมาได้อยู่
ครับครับ ครับ
ครับ อ่าแต่ข้างหน้ามันพังครับในความฝันครับท่านผู้ชม
ครับ
พี่เบิ้มก็ขับไปคืนเจ้าของรถครับ ก็เลยตีตัวเลขเอาก็คือยึดเอาตามที่ทะเบียนรถเนาะเพราะว่าถ้ารถเกิดอุบัติเหตุเราก็
ครับผม
น่าจะเกี่ยวกับทะเบียนรถแน่นอนอยู่แล้วครับสลับหนึ่งสองเก้าก็ระวังหนึ่งสองหกไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมเลขหนึ่งสอง
ครับ ครับ
หนึ่งหก สองหกครับแล้วก็หนึ่งสอง หนึ่งเก้า สองเก้าครับท่านผู้ชมครับก็โอเคครับตามนี้เนาะพี่เบิ้มเนาะครับ
ครับผม
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูครับอ่าพี่เบิ้มบอกว่างวดที่ผ่านมาไอพี่เบิ้มเข้ามาฝันวันหวยออกเลย
ครับ
ก็คือวันที่สิบหกเลยเนาะ
ครับ
ครับพี่เบิ้มบอกครับตอนเช้าเลยครับท่านผู้ชมอ่าเลขก็เข้าด้วยไอพี่เบิ้มฝันว่าจังไดคือฝันได้เลขครับ
ครับ ไอ้ฝันว่าไอ้ขับรถไปว่าสิกลับบ้านเก่ากลับบ้านเก่าพอดีแม่ค้าอยู่ข้างทางนะ
ครับ
กลับไปในถนนดำเพิ่นเพิ่นเอิ้นกกมือว้ายมาแล้วสายมาแวะกินข้าวกันเด้อเพิ่นว่าอยากกินหยังลาบก้อยหยังก็มีเพิ่นว่าเนาะ
ครับ
มานี่กินไปกินมาว่าเพิ่นเฮ็ดกับข้าวอยู่ก็เลยว่าเอาเหล้าบ่เบิ่งจักขวดร้อยนึงว่าซั่นเพื่อเฮ็ดกับข้าวถ่าว่าซั่นผมก็เลยแนมแนมเพิ่นไปทางเฮือนเพิ่นเนาะแม่เพิ่นเฮ็ดกับข้าวอยู่
ครับ
เห็นไอ้ลูกสาวเพิ่นเอื้อยกับน้องเป็นผู้สาวประมาณสิบเจ็ด สิบแปดปีแหละเพิ่นหยอกกันอยู่ทางเฮือนกอดกันนึงตึงตั้งอยู่เพิ่นหยอกกันสองคนเพิ่นน่ะ
ครับ
บัดเอื้อยเพิ่นบัดย่างลงมาหน้าเหมืองผมกำลังนั่งอยู่เหรอมามากอดทางหลังน่ะ
อ๋อ
ว่าผมว่าจะได้มากอดผมว่านะผมเลยไล่กลับเพิ่นขึ้นไปทางเฮือนเพิ่นก็ไปหยอกกับน้องเพิ่นเพิ่นต่อน่ะ
ครับ
ยืนกอดกันหยอกกันอยู่บาดนี้บัดกินข้าวแล้วบาดนี้ไปหารถไถบ่เห็นเอ้า
อ๋อ
ไม่ใช่ขับรถไถมาจอดไว้
รถไถหาย
รถไถหาย
ก็เลยตีใส่เลข
ครับบัดนี้
รถไถบอกครับ
ครับไอ้แม่ก็เลยโทรบอกแม่แม่มานำหารถไถซอยเลยรถรถไถเหี่ยวว่าท่านแม่เมื่อกี้รถมอไซค์
เอาแล้วแล้วพี่เบิ้มได้เลขอีหยังครับ
ไอ้ผมไอ้เลขท้ายทะเบียนรถไถครับ
เลขหยังนะครับ
สองหกศูนย์เก้า
อ๋อก็เลยก็เลยถือเลขถือบ่ครับ
ถือครับถือสองหกไอ้ตัวขันแม่นผมแปะบาทผมก็มาซื้อซีซีถามน้องว่าไอ้
เสียดายสี่สอง
ถาม ครับถามน้องว่านั่งไอ้ฝันเห็นผู้หญิงฝันเห็นผู้หญิงมันเป็นยังไงผู้หญิงก็เป็นซีพอผมเห็นฝันเห็นผู้หญิงเอื้อยกับน้องหน้า
อ๋อ ครับครับ
ผมก็เลยซื้อแต่ซีซีกับซีห้ากับสองหก
อ๋อก็ได้สองหก
เออกันซื้อซีสองกัน
ก็ถืออีกครับบนรางเนาะ
ถืออีก ถืออีก ว่าพลาดนะว่า
ครับ
ถือแต่ล่าง
โอเคครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวถ้าจังใดถ้าพี่เบิ้มฝันดีเนาะครับเดี๋ยวผมโทรมาหาอีกเทื่อนึงครับ
ครับผม ครับผม
อ่าถ้าฝันดีก็สิได้มาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังในอ่าคลิปโค้งสุดท้ายเนาะใกล้ๆเลขออกเนาะพี่เบิ้มเนาะ
ครับ ครับครับ
ครับโอเคครับอ่าสำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมครับอ่าพี่เบิ้มมีอะไรจะพูดเพิ่มเติมอีกไหมครับ
เออก็งวดก้อนก็ต้องขอโทษแฟนครับแฟน <laughs> เคซีนะครับ
มาฝันมือสุดท้ายเนาะ
มาฝันมือทุดท้ายครับ <laughs> เสียดายเนาะงวดนี้แก้ไหมครับงวดนี้แก้ไหมครับ
ครับเสียดาย ครับขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีครับถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆเนาะ
ครับ ครับครับครับ
ครับ ในแนวทางตัวเลขของพี่เบิ้มงวดนี้ครับพี่เบิ้มบอกว่าแก้มือใหม่ครับท่านผู้ชม
ครับผม
ครับก็ขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านครับขอบคุณพี่เบิ้มมากๆครับผมขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม